โอ้ เจอแล้วนะครับเพื่อน นี่ก็ด่างนะครับผม ตรงนี้ก็มีค้างคาวดำนะครับผม อุ้ยกอใหญ่มากเลยนะครับ สวย ต้นชกหรือต้นเป๋านะครับ นู่นนะครับ มีลิงด้วยนะดูดูดู สวัสดีครับพบกับผมเด็กในหมงอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ พูดภาษากลาง แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดินไปดูไม้ด่างแบบเดิมนะครับ เดินตามริมห้วยแล้วก็ขึ้นเขานะครับ อย่าไปรอช้านะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับผมก่อนจะไปชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับ ไปชมกันเลยนะครับผม ต้นอะไรครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆเขาเรียกต้นอะไรครับเนี่ย กูเล้งไม่ค่อยถูกเลยพอเล้งกลางถึง ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ อุ้ยนี่ต้นนี้สวยด้วยนี่ นี่ สวยนะสวยสวยสวยครับ เดี๋ยวตอนขากลับก็เดี๋ยวจะถอนไปเลยนะครับ นู่นมีค้างคาวดำหนึ่งกอด้วยนะครับ แต่ต้นนี้สวยนะครับ ใบมันจะออกลายๆแล้วนะครับ มีต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะถอนไปนะครับ ต้นขากลับ ก็ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเรื่อยๆนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่ พญาจงอางนะครับ พญาจงอางแล้วก็ อะไรเนี่ย หางนกคุ้มนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดินกันเรื่อยๆนะครับ เดินดูเรื่อยๆ ขออภัยด้วยนะครับ บางทีพูดกลางไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ พญาจงอาง นี่เพื่อนๆมาดู นี่ค้างคาวดำนะครับกอใหญ่มากเลยนะ นี่ โอ้หัวใหญ่นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีดอกนะครับผม โน่นอีกหนึ่งกอนะครับ หนูกอหนึ่ง หนูกอหนึ่งโอ้เยอะแยะเลย นี่ตัวกอนะครับ นี่พญาจงอาง โอเคครับเพื่อนๆมีลิงนะครับ มันไปไหนแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาตัวใหญ่เลยนะครับ น่าจะลิงกังนะครับผม
ลงล้างเร็ว
ไม่ไปไหนเลย
ลงล้างเร็ว
ลงหลังเลย
ตัวเยอะหมอ ไปดูข้างบน
อยากไปเลย สวยนะครับ มีของแปลกๆเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมว่านะครับวันนี้มีลุ้นแน่นอนนะครับ ไปของสวยงามแล้วก็ ต้นด่างครับต้นไม้ด่างมีลุ้นนะครับ ลิงโก้มาจุรัส เนาะ ต้นอะไรครับ ลูกมันอยู่เหมือนไอ้ดอกพริกหรือว่านึกอีกทีก็อยู่เหมือนเขาไอ้ ซาตานนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับใครรู้จัก ก็ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงข้างล่างนู้นเป็นน้ำตกนะครับน้ำตก ได้ยินเสียงดังอยู่เลยนะครับ นี่เพื่อนมาดูนะ ต้นชะเลียนนะครับมาเจออีกแล้วนะครับ อยู่เหมือนเล่นบ้านเลยนะครับเนี่ย ต้นชะเลียนนะครับ นี่เสียบยอดได้แล้วนะครับต้นขนาดนี้ ชะเลียน นี่ครับเพื่อนๆนี่คือต้น อะไรนี่เขาเรียกต้นเต๋า ต้นชกนะครับ หัวมันกินได้นะยอดมันคล้ายๆยอดมะพร้าวแล้วก็ ใบมันเอาไปทำมุงหลังคาได้นะครับ เนี่ยครับ ต้นชกหรือต้นเต๋านะครับ มีรอยตัวสัตว์กินนะครับ ตัวลิงนะครับ
ลิงเยอะมาก
นู่นนะครับ มีลิงด้วยนะครับนู่นนะครับ นี่มากินลูกไอ้นี้นะครับนี่โดดไปนู่นแล้ว นู่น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  นู่นขึ้นบนนู้นนู่นด้วยนะครับนู่น โอ้เยอะมากเลยนะครับนู่นนู่น เห็นยังเห็นยัง ไล่ตัวปึ๊ด สงสัยมากินลูกไม้นี่นะครับ ผลไม้อะไรไม่รู้นะครับ ยังมีอยู่เลยอ่ะ โอ้ สวยงามนะครับต้นอะไร ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผม แต่นี่มีคนคอมเมนต์มาว่ามันเป็นไอ้ กวักพระพรหมนะครับ เนี่ย แต่นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ สวยนะครับ มีดอกสีขาว ผมว่าน่าจะเป็นยาสมุนไพรนะครับ โอ้มีของสวยๆทั้งนั้นนะครับ ลูกเป็นลิงมากินอะไรใจ ดูลูกไอ้โจ้นะ ไม่รู้ลูกอะไรนะครับอยู่ข้างบนนะครับที่ลิงมากินเมื่อตะกี้นะครับ ลูกสีเหลืองแล้วก็ มันเหมือนลูกไม้หอมแต่ไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับไม่รู้จัก แต่ต้นไอ้นี้สวยมากเลยนะครับ เนี่ย ต้นอะไรวะ เนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ สวยนะครับ ใครรู้จักบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาขากลับนะครับตอนขากลับผมจะเอาไป สวยนะ เอาตรงนี้นะครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับ ที่ลิงมากินเมื่อตะกี้นะครับ มันจะลูกสีเหลือง แล้วก็ตรงนู้นลูกกลมๆนะครับ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับที่ลิงมากิน เปลือกมันหอมมากเลยนะครับ สีเหลือง นี่ โอ้ นี่ก็ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ อยู่คล้ายๆเมล็ดถั่วนะครับถั่วลันเตา สวยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าไม่รู้จะกินได้เปล่านะครับ เยอะแยะเลยนะครับตรงนี้เยอะแยะตรงนี้ด้วยนะครับ ก็นี่ก็ลูกอะไรนะ นี่ก็เป็นผลไม้เหมือนกันนะครับ แต่ในป่ากินไม่ได้นะครับผมถ้าเราไม่รู้จักไม่สมควรกิน เมานะครับ โอ้ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เจอกับบ้านร้างนะครับ ไม่ทราบว่าไม่รู้ใครมาปลูกบ้านไว้ ไม่มีคนอยู่นะครับ รกร้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไม่มีคนอยู่นะครับตามมา กลัวมาก เอาครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็หยุดกินน้ำสักแป๊บนะครับพักให้หายเหนื่อยแล้วก็ ค่อยไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพักตรงนู้นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพักก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมได้นั่งพักหายเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เดินลุยกันต่อนะครับผม ลิงนะครับ เพื่อนๆมีลิงอยู่ตรงนั้นอีกนะครับฝูงหนึ่ง มองไม่เห็นนะครับผมตอนนี้ มันทะเลาะกันนะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับได้ยินเสียง อุ้ย โอเคครับ เจอกับต้นอะไรแล้วไม่รู้นะครับ สวยมากเลยนะครับ สีแดง ด่างไม่ด่างไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้สีแดงนะครับเรด ครับได้หนึ่งต้นนะครับ ผมจะขุดไปเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นเห็ด คล้ายๆเห็ดหูลิงนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นั่น เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับเดินหาข้างล่างแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินกลับนะครับ เดินกลับบ้านเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีค้างคาวดำนะครับผม อุ้ยกอใหญ่มากเลยนะครับสวย ยอดเลยนะครับดูรอบๆนะครับเพื่อนๆ ใบสมบูรณ์มากเลยนะครับเข้ามาดูใกล้ๆครับ อู้ ใบโคตรสมบูรณ์นะครับกอนี้ อู้สวยงามมากครับ สวยนะครับกอนี้สมบูรณ์ที่สุดนะครับที่ผมเจอมานะครับผม กอนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่กอนี้สมบูรณ์เดี๋ยวผมจะเว้นไว้นะครับมาเอาตอนกอนี้มีดอกหน้าแล้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับกอนี้ ตอนนี้เราก็เดินดูเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้ตัวไหนนี่
แต่ว่ามันไม่ด่างอ่ะ ไอ้นั่นตัวในนั้นน่ะตะกี้วะคันมากเลยที่ เยอะแยะเลย ตัวนี้ก็เยอะกันเลยหาจางนี่แล้วมามันช่องปั้น เยอะเลยสาม นี่ก็เป็นหวายชนิดหนึ่งนะครับที่เขานิยมทำ ไอ้เครื่องจักสานพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็กรงนกบินหลานะครับผม แต่ไม่ทราบว่าแถวบ้านเพื่อนๆเขาเรียกหวายอะไรกันนะครับ บ้านผมก็เรียกหวายเปลือกแข็งนะครับ เวลาเราเจาะรูมันจะไม่แตกนะครับหวายชนิดนี้นะครับ เนี่ยต้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมเคยเจอนะครับด่าง นะครับ แต่นี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ถูกโรคมากกว่านะครับ นี่ก็เป็นบอนชนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้จักชื่อมันนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับถ้าว่าเอาไปใส่ถางต้นไม้แล้วก็ปลูกจัดเป็นสวนนะครับ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ บอนลายด่างนะครับผม มันไม่เหมือนนะครับอันนี้กวักพระพรหมแล้วก็อันนี้บอนอะไรไม่รู้นะครับ คล้ายๆภูป่านะครับแต่มันด่าง นี่ก็สวยงามนะครับ เนี่ยครับเป็นเถาวัลย์นะครับ สวยนะครับ นี่ก็เป็นเถาวัลย์นะครับผม ไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนๆก็เรียกเถาวัลย์อะไรกันนะครับเบนๆนะครับ เถาวัลย์ไม่กลมนะครับเบน เขาเรียกเถาวัลย์อะไรเถาวัลย์สายพานนะครับผมนึกออกแล้ว เขาเรียกเถาวัลย์สายพานนะครับ นี่ อยู่ขึ้นไปบนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รอยมีสัตว์ลงมากินน้ำนะครับผม เนี่ยครับมีรอยเยอะเลยนะครับ ก่อนฝนจะตกนะครับเมื่อวาน โอ้ โอ้ เจอแล้วนะครับเพื่อน โอ้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ไง นี่ก็ด่างนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับ เอา ในสุดก็เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ฟันไม้ก่อน เนี่ยครับ ขันหมากเศรษฐีด่างนะครับผม โอ้มีหลายกอเลยนะครับ เนี่ยครับขันหมากเศรษฐีนะครับ ขันหมากเศรษฐีด่างนะครับผม เนี่ยขันหมากเศรษฐีด่าง ใครรู้จักบ้างนะครับขันหมากเศรษฐีนะครับแต่ว่าชนิดที่ว่ามันด่างนะครับผม ใบลายนะครับ1 กอ แล้วก็2 กอนะครับ นี่ต้นที่ไม่ด่างมันจะอยู่แบบนี้นะครับ 1 กอ 2 กอ แล้วก็3 4นะครับ รวมกอเล็กด้วย5กอใหญ่นะครับ6นะครับ6กอนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดไปหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ขุดต้นขันหมากเศรษฐีกันเลยนะครับ แล้วก็ ขุดได้หมดเลยนะครับบริเวณนี้ประมาณ 5-6 ต้นโอเคครับเดี๋ยวไปขุดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งกระเป๋าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะวางกระเป๋าไว้ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเริ่มขุดจากตรงนี้เลยนะครับ ต้นนี้มันใบมันช้ำนะครับผม แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ1กอนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้1ต้นนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ กอที่2นะครับผม ฮักเลีย เราไปเต็งออก เดี๋ยวผมจะขุดให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ไปดูตอนที่ผมขุดหมดเลยนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้กี่กอนะครับ
รังมด
1 2 3
รังมด
แล้วก็4 5 6 7 กอนะครับผม เนี่ยครับสวยงามนะครับขันบักเศรษฐีด่างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปถอนต้นกลับไปเอาต้นบอนนะครับบอนอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้ข้างทาง แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนแรกเลยนะครับที่เจอ แล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับผม เดี๋ยว EP 2มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูไม้ด่างข้างบนนะครับผมว่าน่าจะมีไม้ด่างแปลกๆนะครับที่คาดไม่ถึงนะครับ น่าจะมีไม่แน่ก็ค้างคาวดำด่างนะครับผม โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม